สวัสดีครับ ในปัจจุบันมีปริมาณผู้ใช้รถใช้ถนนเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ดังนั้นการคัดกรองบุคคลที่มีความรู้ความสามารถในการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย ก่อนการออกใบอนุญาตขับรถ ย่อมส่งผลให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเกิดความตระหนักถึงความปลอดภัย และส่งผลโดยตรงต่อการลดลงของอุบัติเหตุทางถนน กระบวนการทดสอบสมรรถภาพของร่างกาย จึงเป็นกระบวนการที่สำคัญลำดับแรก ของการคัดกรองผู้ที่มีความเหมาะสม และมีร่างกายที่พร้อมสำหรับการขับขี่รถบนท้องถนนสาธารณะ ก่อนที่ท่านจะได้รับใบขับขี่ ตามไปดูกันนะครับว่าเรามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ก่อนเข้ารับการอบรมทดสอบข้อเขียนและทดสอบการขับรถ ท่านจะต้องผ่านการทดสอบสมรรถภาพของร่างกายก่อน โดยจะมีจำนวน 4 จุดทดสอบดังต่อไปนี้ครับ จุดที่ 1 การทดสอบการมองเห็นสีที่จำเป็นในการขับรถ การทดสอบการมองเห็นสี เป็นการทดสอบความสามารถในการใช้สายตา ในการมองเห็นสีที่จำเป็นต่อการขับรถ ผู้ทดสอบต้องสามารถจำแนกสีได้อย่างถูกต้อง ให้ผู้เข้ารับการทดสอบ ไปยืนณจุดที่กำหนดให้ ตามองตรงไปด้านหน้าเครื่องทดสอบ จากสัญญาณไฟที่อยู่ด้านหน้าจะมี3สี สีแดง สีเหลือง สีเขียว ถ้าเห็นสีใดให้อ่านตามสีที่ปรากฏ ผู้ทำการควบคุมการสอบ กดสัญญาณไฟ หากสีที่ปรากฏเป็นสีแดง ให้อ่านสีแดง สีเหลือง ให้อ่านสีเหลือง สีเขียว ให้อ่านสีเขียว โดยจะทำการทดสอบสีละ3ครั้ง รวมเป็น9ครั้ง หากท่านทำการบอกสีถูกต้อง 6 ครั้ง ถือว่าผ่านการทดสอบครับ จุดที่ 2 การทดสอบสายตาทางลึก การทดสอบสายตาทางลึก เป็นการทดสอบความสามารถในการมองเห็นในทางลึก เพื่อให้สามารถคาดการณ์และกะระยะความห่างของรถ เพื่อนำมาปรับใช้ในการแซง การหยุด หรือการจอดรถอย่างปลอดภัย ให้ผู้เข้ารับการทดสอบ ถือกล่องรีโมทสำหรับทดสอบไว้ ตาต้องมองตรงไปที่เครื่องทดสอบ ท่านจะเห็นเสาสีขาว2ต้น เสาทางด้านขวามือ จะอยู่กับที่ ส่วนเสาทางด้านซ้ายมือจะเคลื่อนที่ได้ ที่กล่องรีโมทจะมีปุ่มสีแดงและปุ่มสีเขียว หากท่านกดปุ่มสีแดง เสาจะเคลื่อนที่ออกจากตัวท่าน แต่หากท่านกดปุ่มสีเขียว เสาจะเคลื่อนที่เข้าหาตัวท่าน ให้ท่านกดทีละปุ่ม ให้เสาทางด้านซ้าย มาขนานกับเสาทางด้านขวาให้มากที่สุด ห่างได้ไม่เกินด้านละ1นิ้ว ให้ท่านทดสอบจำนวน3ครั้ง หากผลการทดสอบไม่เกิน1นิ้ว2ใน3ครั้ง ถือว่าผ่านการทดสอบครับ จุดที่ 3 การทดสอบปฏิกิริยา การทดสอบปฏิกิริยา เป็นการทดสอบความสามารถในการใช้เบรกเท้า ผู้เข้ารับการทดสอบ ต้องสามารถควบคุมรถให้หยุดรถได้ทันที อย่างปลอดภัยเมื่อมีวัตถุหรือสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหน้ารถ ให้ผู้ทดสอบนั่งณจุดที่กำหนดให้ ตามองตรงไปที่เครื่องทดสอบ จากนั้นใช้เฉพาะเท้าขวาข้างเดียวในการทดสอบ โดยเริ่มเหยียบคันเร่ง ค้างไว้จนไฟสีเขียวสว่างขึ้น และเมื่อไฟสีแดงสว่างขึ้น ให้ท่านย้ายเท้าขวามาเหยียบที่เบรกทันที โดยที่ไฟบรากราฟต้องเลื่อนขึ้นไม่เกิน 0.75 วินาที แสดงว่าผ่านการทดสอบ ให้ท่านสอบ3ครั้ง ถ้าผลการทดสอบไม่เกิน 0.75 วินาที 2 ใน 3 ครั้ง ถือว่าผ่านการทดสอบครับ จุดที่ 4 การทดสอบสายตาทางกว้าง การทดสอบสายตาทางกว้าง เป็นการทดสอบความสามารถในการใช้สายตามองในมุมกว้าง เพื่อให้สำรวจและมองเห็นสิ่งต่างๆ ที่ส่งผลต่อการขับขี่รถ โดยไม่กรอกสายตาไปทางซ้ายหรือขวา ให้ผู้เข้ารับการทดสอบ วางสันจมูกแนบกับเครื่องทดสอบ ตามองตรงไปด้านหน้า ห้ามเหลือบตาไปด้านข้าง หรือกรอกตาไปมา เมื่อผู้ควบคุมการสอบ กดปุ่มที่รีโมท จะปรากฏจุดสีแดง สีเขียว หรือสีเหลือง ด้านข้าง ทางข้างทางด้านซ้าย และด้านขวา ให้ท่านบอกชื่อสีให้ถูกต้อง หากบอกได้ถูกต้องข้างละ2 ครั้ง ถือว่าผ่านการทดสอบครับ
แดงครับ เขียวครับ เขียวครับ แดงครับ
เห็นไหมครับว่าการตรวจสมรรถภาพของร่างกายไม่ใช่เรื่องยากเลย เพียงแค่ท่านมีความพร้อม ความรู้และเข้าใจ เพียงเท่านี้ท่านก็จะสามารถผ่านเข้ารับการสอบข้อเขียน และทดสอบการขับรถ เพื่อที่จะได้รับใบอนุญาตขับขี่เป็นลำดับต่อไป สุดท้ายนี้นะครับ นักขับรถที่ดีต้องมีสำนึก มีน้ำใจ มีวินัย มีมารยาท รู้จักเกรงใจ ห่วงใยให้อภัย และเคารพเพื่อนร่วมทาง เพราะทุกการขับรถความปลอดภัยคือหัวใจที่สำคัญครับ